บอกแล้วว่าพลังงานวันเสาร์ไม่มีเหงาค่ะ มันจะดีกว่าเดิมนะคะ ใครที่เจอคลิปนี้ไปรับคำทำนายบัดเดียวนี้เลยค่ะ ชีวิตของคุณนะคะ หลังจากนี้ในเดือนพฤศจิกายนนะคะ ใครเชื่อชีวิตของคุณจะดีขึ้นกว่าเดิม อย่างที่บอกก่อนหน้านี้นะคะ มกราถึงตุลา บางคนอาจบอกทำไมไม่เห็นดีเลย ชีวิตของคุณนะคะ มันดี แต่คุณไม่เคยโฟกัสว่ามันดีตรงไหน เพราะฉะนั้นในแต่ละวันนะคะ มี่จะแนะนำว่ามองหาสิ่งดีๆ โอกาสดีๆในชีวิตนะ แต่ละวันมันมีอยู่แล้วค่ะ บางคนไป ไปมองในสิ่งที่มันไม่มีมันไม่ได้ ก็เลยไม่รู้ว่าความโชคดีของคุณอยู่ตรงไหน แต่ไพ่ใบนี้ขึ้นมานี่คือไพ่ที่ส่งเสริมไพ่ที่สนับสนุนว่าชีวิตของคุณหลังจากนี้จะดีขึ้น ตื่นมาตอนเช้าบอกกับตัวเองว่าอะไรที่รอเราอยู่ความโชคดีอะไรที่รอเราอยู่เราอยู่เราจะเห็นความโชคดีนั้นค่ะนะคะ บอกเลยว่าวันเสาร์รับคำทำนายทันทีค่ะ ชีวิตคุณจะดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ โอ้โหไพ่ส่งดวงวิญญาณขึ้นมานะคะ ช่วงนี้ทำบุญเร่งสร้างบุญสร้างกุศลอุทิศบุญอุทิศส่วนกุศลนะคะ ให้สิ่งที่มองไม่เห็น ถ้าใครเชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ บุญนี้จะหนุนนำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นกว่าเดิมบางคนนะคะ อาจจะติดขัดในเรื่องของการทำบุญแล้ว อันนี้ความเชื่อนะคะ อาจจะติดขัดในเรื่องของการทำบุญแล้วไม่เคยอุทิศบุญ อุทิศส่วนกุศลนะคะ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดาเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ให้ดวงวิญญาณที่รอผลบุญคุณอยู่นะคะ ใครอยากมีบริวารเยอะๆต้องทำบุญอุทิศบุญส่วนกุศลให้เขาด้วยนะคะ ชีวิตเขาจะดีแล้วก็จะหนุนนำเรา โอ้โห ทุเลาเบาบาง ไม่ว่าปัญหาอะไรที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้ อย่างที่บอกว่ามันจะดีขึ้นนะคะ มันจะดีขึ้นนะ มันจะทุเลาเบาบางลงนะคะ หนี้สินของคุณจะเบาบางลง ปัญหาในชีวิตของคุณจะเบาบางลงค่ะ ด้วยแรงบุญแรงกุศลผลบุญที่คุณทำมานะคะ เนี่ยส่งดวงวิญญาณอย่างที่บอกว่า อีกในหนึ่งบุญที่คุณทำมานะคะ มันจะหนุนนำนะคะ ให้คุณนะคะ ไปเจอเรื่องราวที่มันดีๆ อุปสรรคปัญหาในชีวิตจะค่อยๆทุเลาเบาบางลงนะคะ จะค่อยๆคลี่คลายนะคะ นี่มีบริวารดี นี่โอ๊ยขนลุกนะ อย่างที่บอกมีบอกเลยว่าไพ่ใบนี้ถ้าคุณทำนะคะ อุทิศบุญส่วนกุศลกรวดน้ำนี่แหละ ทำบุญอะไรก็ตาม สวดมนต์นั่งสมาธิแล้วอุทิศบุญนะคะ คุณจะได้บริวารกลับมาช่วยเหลือเกื้อกูลเกื้อหนุนคุณค่ะ ทำอะไรมีคนสนับสนุน ให้ความช่วยเหลือความสำเร็จนั้นมันจะมาแบบง่ายๆสบายๆ อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ อ่า แล้วสุดท้ายไพ่ใบนี้ค่ะ นี่ มัน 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 มันสัมพันธ์กันทุกใบนะคะ ไพ่ผีเร่ร่อนขึ้นมา นั่นแปลว่าเขารอบุญนะคะ ส่งดวงวิญญาณรอบุญรอกุศลนะคะ รอ บุญจากคุณนะคะถ้าคุณทำนะชีวิตของคุณนะคะจะดีขึ้นกว่าเดิมปัญหาอุปสรรคในชีวิตจะทุเลาเบาบางลงนะคะทำเถอะนะคะมันไม่ได้เหนือบ่าเหนือบ่ากว่าแรงถ้าใครไม่เชื่อก็เลื่อนผ่านนะแต่ถ้าใครเชื่อใครที่คิดว่าตอนนี้ฉันไม่มีไม่รู้แล้วว่าจะทำอะไรต่อนี่คืออาจจะเป็นพลังงานอาจจะเป็นคำแนะนำที่จะทำให้ชีวิตของคุณเจอทางออกก็ได้นะคะลองทำดูนะนะคะช่วงนี้นะคะอนุโมทนาบุญกับทุกคนที่มีทำบุญในช่วงนี้กฐินคือเยอะมากทำได้บาทสองบาทห้าบาทสิบบาททำเลยค่ะนะคะเดือนนี้เป็นเดือนที่มีบอกบุญเยอะมากๆนะคะบางคนแบบมีอนุโมทนาบุญด้วยนะบางคนทำมาหนึ่งบาทสองบาทเก้าบาทสิบบาทนะคะทุกบุญที่ทุกคนร่วมมานะคะ เดือนนี้ปีนี้นะคะเราร่วมบุญกันเยอะมากบุญที่ทุกคนร่วมมาได้หมดเลยอนุโมทนาบุญกับทุกคนนะคะเราร่วมบุญกับคนอื่นนะคะเราเองไม่สามารถที่จะทำได้หมดทุกบุญ ปัจจัยเราไม่สามารถทำได้แต่เราร่วมบุญกับคนนี้ห้าบาทร่วมบุญกับคนนี้ห้าบาทสิบบาทบุญเราจะค่อยๆหนุนนะคะเราไป ร่วมบุญกับคนอื่นนะคะบุญนั้นเราจะได้ย้อนกลับมาแบบเท่าทวีคูณใครที่ร่วมบุญห้าบาทสิบบาทกับมี่นะคะได้หมดเลยค่ะอนุโมทนาบุญด้วยนะคะ